ทุกคนมากินข้าวกับแม่หญิงนะคะ เสียงสีดังปะเนาะ ดังหรือยัง กินข้าวก่อนลูกเอ้ย เมื่อวานแม่ดูหนังเรื่อง ซึนามิ
อืม
ลุ้นลุ้นลุ้น อุ้ยมัน ได้เจอกับพ่อมัน เจอกับน้องก่อน มากัน5 คนพ่อแม่ลูกลูก3
อืม
คนโตก็ ประมาณ12มี5 ขวบกับ3 ขวบ ไอ้5กับ3รอดไอ้คนโตก็รอดแต่แม่เขาเจ็บหนัก แม่เขา น่าจะได้ตัดขาแหละมันไม่ได้เจาะรายละเอียดให้ดู
อ่าแล้วไม่ได้ดูจบ
ดูจบแต่เขาไม่ได้เจาะรายละเอียดเพราะมันเป็นเรื่อง ชีวิตจริงไง
อ่า
ก็อาจจะไม่อยากตอกย้ำมันเนาะ
จะเอาพริกไหมหม่อมก็เอาครึ่งหนึ่ง
ไม่รู้
อ๋อกินมากไม่ได้
ไม่ได้ ต้องยอมก่อน คือแบบ มันหาลูกมันเจอ2 คนแล้วแหละไอ้5 ขวบกับ3 ขวบอ่ะ
อืม
แต่ทีนี้เมียกับลูกมันคนโตอ่ะ ไปอีกหลุดไปอีกทางหนึ่ง มันเลยเอาลูกมันไปฝากกับฝรั่งด้วยกัน มันจะไปตามหาเมียมัน แล้วทีนี้
สึนามินี่แหละ
เขาล่ะ แม่ยังนึกเสียดายเลย แม่น่าจะได้ไปช่วยเขา แต่แม่ก็เอาเสื้อผ้าที่ตัวเองรักอ่ะ บริจาคไปช่วยเขา เสื้อผ้าที่แม่รักแม่ชอบอ่ะ แม่เอาบริจาคไปช่วยเขา ที่สึนามิ เดี๋ยวแวะซื้อไอ้ ขมิ้นด้วยนะลูก แล้วแบบว่ามันมีอยู่ฉากหนึ่งที่แบบ นางเอก มันนอนอยู่ใช่ไหม แล้วพระเอกมาเดินตามหา แต่มันมีฉากกั้น มันก็เห็นเป็นเงาวูบๆแบบนี้นะ แต่นางเอกมันก็หันไปมองแต่มันรู้สึกสัมผัสได้แต่มันก็พูดอะไรไม่ได้เพราะว่ามันใช้ที่จมูกหายใจ แล้วทีนี้ ขามันข้างหลัง เป็นเยอะแต่ว่าลูกมันไม่กล้าบอกแม่ เพราะแม่เขาเป็นหมอไง ครอบครัวคุณหมออะมาเที่ยวอ่ะ
อืม
ไปเป็นหมอ ไปถามลูกแกว่า ช่วยดูขาให้แม่หน่อยถ้ามันเป็นสีดำ หรือสีแดง แกรู้ว่าถ้าสีดำแกถูกตัดแน่แหละ ลูกก็ไม่กล้าบอกแม่ มันบอกสีแดงสีแดงสีแดงมันโกหก เพราะว่าตอนที่ชาวบ้านไปช่วย
อืม
คือตรงข้อพับเขาอะ
อืม
ข้างหลังอะ มันมีแผลแล้วเขาก็ลากมันแบบนี้ลูก ลากคือมันใจจะขาดนะจะโดนตรงนั้นด้วยที่เขาช่วยความจริงเขาน่าจะอุ้มมันขี่หลังก็ได้ใช่ไหมลากขาเขามีแผลเขาลากถูรูถูกังมา เห็นแล้วแบบโอ้ยมันทรมานทรกรรมนางเอก ทีนี้ เขาเอาลูกมันสองคนอ่ะ ไปไว้อีกที่หนึ่ง เขาให้แต่เด็กๆไปผู้ใหญ่ไม่ให้ไปด้วย คนที่ดูแลแกก็บอกว่า ลูกของคุณน่ะถูกส่งไปอีกที่หนึ่ง จังหวะที่กำลังส่งไปอ่ะ เด็กๆมันลงมายืนอะไรก็ไม่รู้ พี่ชายเขาที่อยู่กับแม่เนี่ย มันเห็นพ่อมันเนี่ย
อ่า
มันจำขาพ่อมาได้แต่มันก็วิ่งหาไม่ทันแล้วพ่อมันขึ้นรถไปแล้ว
อืม
นาทีนั้นน่ะนะ ทีนี้น้องมันสองคนน่ะขึ้นรถทีนี้จะต้องเดินทางแล้วนะ
อืม
มันเลยเห็นพี่มันยืนอยู่ มันโดดลงมาทั้งพี่ทั้งน้อง คือมันน่ะไม่เห็นพ่อมาแล้วแต่มันได้ยินเสียงน้องมาเรียกอะพี่พี่ แม่ก็เลยลุ้นว่าเร็วเร็วไปหาน้องเร็วเร็วน้องอยู่ข้างหลัง แม่เสียเมื่อวาน เราก็วิ่งไปกอดกันแต่ไอ้สองตัวเล็กกันไม่เป็นไรเลย เพราะมันค้างอยู่ยอดมะพร้าว <laughs> ค้างอยู่บนยอดมะพร้าวแล้วก็พ่อเขาเห็น เขาเลยอุ้มลูกเขาลงมา พ่อเขาก็เป็นอะไรไม่มากที่เป็นหนักคือแม่เขา เพราะว่า หลังจากที่มันเจอน้องมัน แล้วพ่อมันก็ได้ยินเสียงลูกๆเรียกกันนะมันอยู่ในรถอ่ะ
อืม
รถสองแถวมันกระโดดลงมา วิ่งตามมาเจอลูกก็มาเจอกันทั้งหมด ก็ไปหาเมียเขา เมียเขาก็บอกว่า ฉันจะได้พักผ่อนสักที เออ ลูกๆไม่เป็นไรก็ดีแล้วมันบอกมันจะพักผ่อน แล้วคุณหมอก็เอาเข้าห้องผ่าตัด แล้วหมอก็ ให้ดมยา มันบอกว่า มันไม่อยากหลับเลยมันกลัวไม่ได้ตื่น หมอบอกว่า นึกถึงสิ่งดีๆไว้ ทีนี้ก็ คือแต่ละคนน่ะ โทรศัพท์ก็แบบ เหลือแบตน้อยเต็มที หลายคนก็คือรอว่าญาติตัวเองจะโทรมา พระเอกก็ไปขอยืมโทรเขาก็ไม่ให้ แล้วไปเจออีกกลุ่มหนึ่งก็ไปขอเขาก็เลยให้ยืมโทร รู้สึกจะเป็น พ่อตา โทรหาพ่อตา พ่อตาถามว่า ลูกสาวเขาเป็นยังไงบ้าง มันก็ไม่พูดอะไร มันก็ร้องไห้ แล้วมันก็คืนโทรศัพท์ให้เพื่อน ทีนี้ คนที่ยืมโทรศัพท์อ่ะ ตอนแรกบอกว่า รีบคุยนะ เพราะว่ารอญาติโทรมาพระเอกก็ร้องไห้ปลายสายก็ เกิดอะไรขึ้นอะไรขึ้นมันก็ไม่พูดมันร้องไห้แล้วมันก็วางสาย คนที่ให้ยืมโทรศัพท์เลย คุณจะจบแบบนี้ไม่ได้คุณต้องโทรไปใหม่ แล้วคนที่นั่งอยู่ข้างก็โทรใหม่โทรใหม่แบบเนี้ยแบบสงสารน่ะ มันก็เลยโทรกลับไปใหม่แล้วก็ ทีนี้ พอเมียมันผ่าตัดเสร็จ เพราะว่าเขาเป็นคน เขาเป็นหมอแล้วเขาก็มีประกันมีอะไร มีชื่อมีอะไร เวลาจ่ายเงินระบบมันขึ้นมามีประกัน ประกันก็มาหาว่า ผมเป็นตัวแทนประกันของคุณ ดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมด แล้วก็ อีก2 ชั่วโมง คุณจะได้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลที่ดีที่สุดของ สิงคโปร์ เหมือนประกันเหมาเครื่องบินให้เลยนะ
เออเขาเป็นหมอไง
เออลูกแบบเครื่องบินลำนั้นบินกันอยู่แค่ ห้าคนพ่อแม่ลูกและแม่เขาก็นอน นอนนอนอยู่บนทีนี้ คือลูกชายเขาอะ คนโตเนี่ย แม่มันบอกว่าไม่ต้องมาเฝ้าแม่ตอนนั้นยังไม่เจอพ่อใช่ไหม เพราะทุกคนก็เรียกหาลูกหาเต้าหาผัวหาเมียแม่มันบอกว่าลูกไปช่วยพวกเขาได้ ไปตามหาญาติให้เขามันก็มัวแต่ไปวิ่งตามหาญาตินั่นแหละ กลับมาแม่มันหายไปแล้วเขาเก็บเตียงไปแล้วมันเหมือนจะบ้าเลยแบบ มัน12 ขวบเนาะแม่ไปไหนแม่ไปไหนแล้วอ่านในแฟ้มก็ไม่เข้าใจ ตอนแรกแม่ก็นึกว่าแม่มันตายแล้ว นี่คุณหมอก็เลย เอานาฬิกาเอาแหวน ว่าแม่เขาอะผ่าตัดตายในห้องผ่าตัด
ว่า
เขาเอานาฬิกาเอาแหวนมาให้มาดู
อืม
เขาถามว่ามีชิ้นไหนที่เป็นของแม่ เธอบ้าง มันก็ มันไม่รู้แต่มันว่าไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ของแม่มัน อืมทีนี้ก็เลยแบบว่า ปรากฏว่า แม่มันหายใจเองไม่ได้เขาก็เลยไปให้ออกซิเจน <laughs> แม่มันยังไม่ตาย นั่นแหละแล้วมันก็เลยไปเจอพ่อมันก็พาพ่อมาหาแม่ แล้วมันก็ พาให้คนหากันเจอน่ะ อืม มันไปตามหาชื่อนั้นชื่อนี้พอพูดภาษาอังกฤษได้เนาะมันก็ไปพอเจอมันก็วิ่งไปบอกพ่อให้มาหาลูกแล้วเขาก็เจอกัน โอเคทุกคนคุยเรื่องหนังสึนามิบ๊ายบาย